หนึ่งสองสามครับอีกที
หลังนี่ไงได้เลย
ได้ได้ได้พี่เอาไม่ต้องรีบ
หนึ่งครับผมหนึ่งสองสามโอเคครับ
ขอบคุณครับ
งั้นขอเข้าเรื่องโหมโรงเลยได้ไหมคะเรื่องงานขอข้ามแล้วกันเนาะเพราะว่าเวลาไม่พอ
ได้ ได้
ได้ครับพี่อาร์มเข้าใจเนาะ one two three
ขอบคุณมากครับ ได้เลยครับ
ย่ามองกลางนะ
อ่าโหมโรงเป็นยังไงบ้างคะก่อนหน้านี้เออ
ครับ ก็ กลับมาเล่นอีกครั้งในรอบ สิบ ปีนะฮะแล้ว
อ่า
ย่ามองกลาง
ก็ จริงๆ สำหรับโหมโรง The Musical นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นละครเวที ซึ่งเราเราเคยทำการแสดงมาก่อนหน้านี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับ พอมาทำรอบนี้เนี่ยเราก็เราตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเวลาผ่านไป สิบ ปีจริงๆแล้ว เรื่องราวมันเกิดขึ้นเยอะมากเลยอะเวลามันเปลี่ยนไปบริบททุกอย่างมันเปลี่ยนไปคนจะยังอยากดูละครเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า แล้วก็เป็นอาร์มก็มีโอกาสได้เล่นกลับมาเป็นอาร์มอีกรอบหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยฮะ
ใช่คนก็รู้จักพี่อาร์มในฐานะของโดมเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ครับจุดจุดหนึ่งที่คนรู้จักอาร์มก็ในฐานะที่เป็นเป็นอาร์มที่ตีระนาดนี่แหละ
อ่าพี่ระดาแตะเอียนะครับ
สุดท้ายแล้วพอได้เปิดวิกมาที่ผ่านรอบสื่อมวลชนรอบกาล่าแล้วก็
ถ้าซองถ้าต่ำกว่าซองละล้านนี่ไม่รับนะครับ
ห้า รอบที่เราได้แสดงไป ท่วมท้นมากขอใช้คำนี้ฮะคือขนขนลุกมากเลย แล้วก็ดีใจกับผลตอบรับที่ที่มาแบบท่วมท้นจริง ๆ ทุกด้านทุกมุมเลยนะฮะส่งกำลังใจมาเยอะมากๆ เราก็ดีใจอะว่าครั้งหนึ่งดนตรีไทยได้ขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตบนเวทีละครเวที แล้วมีคนปรบมือและเสียงกรี๊ดดังขึ้นมา จากการเป็นการแสดงดนตรีไทย มันทำให้มีเสียงกรี๊ดได้เนี่ยเราเรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ครับ
จะมีเพิ่มลงเพิ่มรอบหรือมีอะไรอย่างนี้ไหมครับเพราะว่า feedback ดีขนาดนี้
รอบ รอบสุดท้ายตรงไหนสิบแปด
สิบแปด รอบสุดท้ายใช่ครับวันอาทิตย์ที่
พฤษภา
สิบแปด พฤษภานี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ซึ่งก็ต้องผมเองอ่ะลุ้นมากอยากให้เพิ่มรอบ
อ่า
แต่เท่าที่ได้ยินมาตอนนี้คือเท่าไหนเท่านั้นเลย
ครับ
นะด้วยคิวของพี่ๆศิลปินทุกๆคนที่ก็ต้องบอกว่าเราเรามีความรับผิดชอบที่เยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลืออีกประมาณ ห้ารอบนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้มาจริงๆนะฮะท่านไหนที่ถ้ามีโอกาสมาดูได้นะครับก็มา enjoy กับความเป็นละครไทยของเราดนตรีไทยแล้วก็เรื่องราวดีๆความเป็นไทยด้วยครับ
บัตรยังว่างอยู่ใช่ไหมสามารถมาได้ใช่ไหม
ตอนนี้เท่าที่เช็คก็ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันยังพอมีอยู่ประมาณสัก
อ๋อยังมาได้อยู่
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ยังว่างอยู่
อ่าเพราะเดี๋ยวคนเข้าใจว่าโซเอาไปแล้ว
แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะ เพราะว่าพอตอนแรกมันยังมีอยู่เยอะฮะ แต่พอเราเริ่มเล่นรอบกาล่ารอบแรกๆไป
อ่า
พอผลตอบรับว่ามันมันมันสนุกนะ
อ่า
คราวนี้บัตรเดินเร็วมากเลย ก็เลยอยากให้ได้มาดูกันฮะ
อ่าอย่างก่อนหน้านี้อาตู่ไม่สบายต้องมีการเลื่อน
อ๋อครับ เลื่อนละคร
กี่รอบอะคะ
เลื่อนไปรอบหนึ่งครับ รอบวันที่สี่เป็นเป็นวันนี้เลย ก็เลยมีงอกขึ้นมาเป็นวันนี้
อ่า ค่ะ
ตอนแรกทุกคนเป็นห่วงอาตู่มากนะ เพราะว่าท่านก็ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติเนาะ
อ่า
ท่านก็เป็นเป็นนักแสดงที่ที่ตั้งใจ แล้วก็ท่านก็มีอายุอะพูดง่ายๆ แต่สุดท้ายพอเราเริ่มเปิดมาสี่รอบ ผมคือแบบเฮ้ยอาทำยังไงอะเหมือน จับมาจากที่ไม่สบายเป็นอาใช่ไหมฮะ กลับมาเหมือนได้วัยรุ่นท่านหนึ่ง
อ่า
อาแบบแรงเยอะมาก ผมงงมากแล้วอาอาสปิริตดีมากๆครับ คือนอกจากอาจะดูแลดูแลตัวเองดีแล้วเนี่ย คนที่เข้าฉากกับอาหรือว่าคนที่อยู่ในกองที่อยู่กับอา เหมือนเราได้พลังจากอาว่า เฮ้ยอาท่านอายุเท่านี้ ท่านยังสู้ ท่านยังวิ่งขึ้นบันไดลงบันไดแบบเป็นว่าเล่น เราล่ะเราแบบเราเหนื่อยไม่ได้นะ อายังทำให้ดูเลย มันก็เป็นแรงบันดาลใจในการได้ร่วมงานครับ แล้วก็มันกลายเป็นประสบการณ์ที่ดี ได้เห็นการทำงานคนที่มีมาตรฐานสูงอย่างอาตู่
ตอนนี้สุขภาพอา
อย่างตอนนี้มีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะ
อ่าสุขภาพอา
สำหรับอาใช่
ได้
ใช่
ไหมครับ
ถามไถ่กันยังไงบ้าง
ค่ะ
เท่าที่อาร์มเจอเนี่ยไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยฮะ
อ่า
สุขภาพอาคือเริ่มเล่นมุกหัวเราะยิ้มได้เหมือนเดิมเท่านั้นเลยนะฮะอาจจะมียังยังมีแบบว่าอาจจะมีเสมหะนิดหน่อยแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็อาดูแลตัวเองดีมากๆ
แล้วณตอนนั้นที่อาป่วยอะไรเงี้ยหลายๆคนหรือทีมงานสรวนกันไหมครับเพราะว่ามันต้องไป on stage อะไรอย่างงี้ด้วย
เรื่อง อ่า
ก็ผมก็ได้ข้อความจากพี่เอกผู้จัดการโรงละครบอกว่าห้ามป่วยห้ามสายห้ามตาย
อ่า
ในช่วงนี้
ก็คือ ในช่วงนี้ช่วงช่วงอื่นจะไปเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็ก็ต้องดูแลกันดีมากๆช่วงนี้ก็คือกลับมาอย่างอาร์มเนี่ยอาร์มดูแลตัวเองเหมือนกับช่วงช่วง สองสาม ปีก่อนที่เราดูแลเรื่องโควิดเนาะหน้ากากก็แน่นเลยนะฮะแล้วก็แอลกอฮอล์ก็ยังพ่นอยู่ตลอดเวลาเราเราดูแลตัวเองดีมากๆเลยฮะ
แสดงว่าช่วงที่อาป่วยที่ต้องเลื่อนรอบก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรใช่ไหมอาทุกอย่างจัดการได้เรียบร้อย
จัดการได้ครับพอกลับมาเริ่มรอบหนึ่งเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสำหรับอาตู่ครับ
อ่าโอเคเอาฝากฝากอีกรอบฝากอีกรอบ
ฝากถึงอีกรอบนึงครับเผื่อใครอยาก
ขอบคุณมากครับ
อ่าฝากอีกรอบ
ไทย
สนใจ
ได้ครับ
บัตรยังได้อยู่
ได้ครับบัตรยังพอมีนะครับใครที่ได้เห็นข่าวตอนนี้นะฮะก็อยากจะบอกว่าอย่าชะล่าใจนะไม่รู้ว่าโหมโรงที่หลายคนประทับใจที่เขาว่าดีก็พูดแบบว่าเขินๆเนาะเราก็อยู่ในนั้นด้วยอยากจะให้มาดูจริงๆเพราะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสกลับมาแสดงอีกทีเมื่อไหร่และจะจะเป็นใครจะเป็นยังไงแต่ครั้งนี้เนี่ยที่ทุกคนบอกว่าเขาว่ากันว่าดีเขาว่ากันว่าชอบนะฮะก็อยากจะให้ทุกคนได้มาดูด้วยสายตาคุณเอกครั้งบัตรยังพอมีแต่น้อยมากจริงๆ
อ่า
นะฮะไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับฝากด้วยนะครับโหมโรง The Musical สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ๆ
ะ
อยากให้น้อง insert ก่อนจ้ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่
ถ่ายรูปถ่ายรูป